ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้น อานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า
พกความมั่นใจทุกวัน พกจันหอม
ฟ้าลิขิต
ใหม่ Isuzu D-Max สองจุดสอง ดี ดี ไอ Max Force พลังใหม่กำหนดโลก
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
นี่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 มีคนมาคอมเมนต์เนี่ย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 เห็นไหมเห็นไหม
พี่อยู่ตำบลตะคูใช่ไหม
พี่วันนิสาสวัสดีครับพี่เขามาคอมเมนต์บอกว่าแถวบ้านมีนะคะคนนามสกุลดำตะคุ
ภารกิจแห่งความหวังตามหาลูกชายให้มิสเตอร์จานนาทีนี้กำลังเข้มข้นทีเดียวค่ะ ขณะที่การลงพื้นที่อำเภอปักธงชัย มิสเตอร์จานผู้ที่ขอให้เราตามหาลูกชายให้ ก็ขาดการติดต่ออย่างไร้วี่แวว และเราดูเหมือนจะเข้าใกล้ลูกชายเขาเรื่อยๆแล้วล่ะค่ะ
มันจะง่ายขนาดนี้เลยเหรอเธอ
ใช่มันก็จะง่ายเกินไปเปล่าอ่ะ
ถามจริง
พี่คนนี้เขาบอกว่าอยู่บ้านนางเหรินค่ะบ้านนางเหรินพิกัดห่างไปประมาณสิบสามนาทีบ้านนางเหรินเนี่ย
อ๋อ สามนาทีอ๋อเจอใช่ปะ
เจอมี search บ้านนางเหรินงั้นเราไปบ้านนางเหรินเลยพี่วันนิสาถ้าเกิดพี่อยู่แถวนั้นมาเจอกันได้นะพี่ส่งเบอร์มาใน
เอองั้นก็ไปดิไปดิ
inbox
เออเออเออ
ไปไปเรามุ่งหน้าไปบ้านนางเหรินเนาะสรุป ไปครับ
ได้เลย
ระหว่างทางลูกเพจในพื้นที่ก็ประสานกับเราเพื่อให้ข้อมูลเรื่อยๆเลยล่ะค่ะ
นามสกุลเนี้ยมีค่ะดำตะคุ
ดำตะคุ
จะอยู่บ้านปอนางเหลินนะคะ
บ้านอะไรนะจ๊ะ
บ้านปอนางเหลิน
เธอ search ถูกหรือเปล่าน่ะ บ้านปอนางเหลิน
ใช่แต่แต่ที่พิมพ์ไปนางเหลินก็คือหน้าโรงเรียน
หน้าโรงเรียนอ๋อโอเคครับผม
อ๋อหน้าโรงเรียน ก็ไปแถวแถวนั้นใช่ไหมครับ
ให้ให้เต้ยไปแถวแถวนั้นใช่ไหม
ใช่ค่ะ ค่ะจะหรือจะถ้าจะให้พาไปบ้านเขาก็ได้นะ
ไปไหมไปไหมเรานัดเจอกันไหม
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวไป รอหน้าโรงเรียนก็ได้ค่ะ
หน้าโรงเรียน
อ่าที่ที่หมุดไว้นางเหลินเนี่ยแหละใช่ไหม
ไปหน้าโรงเรียนบ้านนางเหลิน
ได้เลยครับได้เลยโอเคครับผม
โอเค
สวัสดีจ้า
ใช่พี่สาไหมครับ สวัสดีครับ
พี่สานะครับโอเคสวัสดีครับ ได้พี่สาจะพาเต้ไปไหน
ไปบ้านเขาอะบ้านที่เขานามสกุลเนี่ย
หรอมีคนนามสกุลนี้เลยใช่ไหม
นามสกุลเลยเหรออันนี้เป็นนามสกุลเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะอยู่บ้านปอนางเหลิน
เหรอหรือเราไปหาผู้ใหญ่บ้านก่อนไหม
ไปหาผู้ใหญ่บ้าน
แล้วพี่รู้จักเขาไหม
รู้จัก
พี่สารู้จักเขาใช่ไหมโอเคโอเคได้ได้งั้นไปเลยก็ได้นะ
งั้นไปเลย โอเคครับ
รบกวนด้วยนะครับน่ารักจังเลย
ถ่ายรายการนะถ่ายรายการอยู่นะ
อยู่บ้านเหรอวันนี้อยู่บ้านดูไลฟ์สดเต้ยอยู่เหรอ เขาเขินๆนะเขาเขิน
<laughs> ไปครับ
ๆชอบ energy ลูกเพจอีเต้ยอีจันก็อย่างนี้แหละเขินกล้องนะแต่อยากช่วย
บึ่งตามตูดพี่สาลูกเพจผู้ใจดีของเรามาไม่นานก็มาถึงพิกัดปอนางเหรินบ้านแห่งความหวังพี่สาพยายามเรียกหาเจ้าบ้านให้เราแต่ดูเหมือนจะไม่มีใครอยู่จังหวะนี้อีเต้ยเลยเข้าไปสอบถามข้อมูลลับๆก่อนจะเจอกับความจริงที่แอบคาดหวังตรงหน้าค่ะ
มันเขามีลูกชายเขาเป็นลูกเหมือนลูกครึ่งนะคนนึง
คน ลูกครึ่งด้วยเหรอ
ใช่เป็นเหมือนแขกอะ
ว้ายตายแล้ว
แต่
แรงมาก
จริง
เขาชื่อมาลีปะ
ใช่
ว้าย
แม่เขานะชื่อมะลิ
ใช่
มีคนมาพี่มีคนมาตรงนี้จ้ะ
ใช่ ไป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 
แม่สวัสดีจ้า
เขานอนนอนนอน
สวัสดีค่ะแม่ นอนอยู่ใช่ไหมขออนุญาตนะครับ
เนี่ยเนี่ยลูกเขามี ลูกพ่อเขามี
ฮะ ลูกพ่อเขามี
พ่อเขามี มาดูมันจะใช่หรือเปล่าค่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวนะขอถามก่อน
เชิญค่ะเชิญค่ะมาดูก่อน ก่อน
ขออนุญาตนะครับ
เนี่ย
ไม่ใช่ใช่แล้วเหรอ
ยิ่งเห็นรูปข้างฝายิ่งตอกย้ำว่าการมาของเราวันนี้ไม่น่าพลาดเลยนะคะ
เปิดดูเนี่ยเพิ่นพองมาตามหาเนี่ย ลุกขึ้นบอกโจลุกขึ้นดูพองมาตามหาพอมาลุกขึ้นมาก่อน ย่าย่าเขาเป็นแขกปู่เขาเป็นฝรั่ง
เหรอ อ๋อเหรอ
เนี่ย
เหรอ
อืม
แล้วเขาเป็นเรื่องเซนซิทีฟไหมอ่ะ
ไม่เขามันนั่นทีนี้ไปอำเภอถ้างั้นก็จะไม่ได้เรียนเนาะเขาให้ไปเปลี่ยนเป็นสัญชาติไทยตอนตอนแรกเขาชื่อ
อ๋อ
ไอเจมินเมมูด
อ๋อ
พ่อเขาชื่อนาย คาริส
ขออนุญาตนะขอโทษนะครับผมอันนี้พี่
จรศักดิ์
จอนศักดิ์จอนจอนศักดิ์เหรอครับผม
จ้ะเปลี่ยนชื่อไง
อ๋อ คือ มีผู้ชายคนหนึ่งเขาชื่อชื่อเล่นมั้งชื่อมิสเตอร์จานนะครับผม พ่อจานอ่ะเออคาลิดคาลิดอะไรสักอย่างอ่ะ
เออคาริสเมมูดคาริส
ใช่เป็นคนปากีสถานนะครับผม
จ้ะจ้ะ
เขาขอให้ช่วยตามหาลูกชายให้หน่อยเขามาหาอีเต้ยอีจันครับพี่
เขาเขาต้องถามเขาว่าแฟนเขาน่ะชื่ออะไรแฟนเขาเมื่อก่อนจะชื่อมาลิ
เขาบอกว่าแฟนเขา ใช่มะลิดำตะกูดำตะคูอะไรเงี้ย
หรือดำตะคุ ดำตะคุ
กระดิ่ง ไม่ชอบไม่ชอบอย่ากระโดดกระดิ่งเออพูดมาตั้งทีรออยู่
มาเข้ามา เข้ามาเข้ามา
เดี๋ยวคุณคะคุณมีอะไรจะพูดให้อีฉันฟังไหมคะ
ใช่ไหม
คุณคุณช่วยพูดหน่อยค่ะว่า คุณมีอะไรจะพูด
ก็เอออยากให้พ่อลูกเขาเจอกันนะเนาะพ่อพ่อ
นั่น
ขนลุก
พ่อพ่อเขาน่ะพลัดพรากกันไปตั้งแต่เล็กๆแม่เขาชื่อมะลิดำตะคุ
นั่น
คุณคุณแม่คือชื่ออะไรครับเป็นคุณยายชื่ออะไรจ๊ะ
ยายค่ะยายยาย ยายวัวลอยพร้อมสน้อยจ้า
ยายบัวลอย
จ้า
เป็นคุณแม่ของของ
เป็นคุณแม่ของมะลิดำตะคุค่ะ
โอ้
จ้า
ว้า
หลานชาย
เลี้ยงหลานมาเดี๋ยวนี้เขามีหลานหนึ่งคนเป็นผู้ชาย
อ๋อเป็นยายทวดแล้วเหรอ
เป็นทวดแล้วค่ะ
โอ้เป็นทวดแล้ว
ทางนี้ก็เลี้ยงเขามาตั้งแต่เขาจะเขาจะคลอดอยู่โรงเรียนราชเออไอโรงพยาบาลราชวิถีอันนี้เขายังไม่ได้เจอพ่อเขาสักทีหรอก
เขายังไม่เจอพ่อเขา
เขาชื่ออะไร
จะจะ
สักที
สรุปตอนนี้เขาชื่ออะไร
เห็นแต่ลูก ตอนนี้เขาชื่อกระจรศักดิ์ดำตะคุจ้ะ
และชื่อเล่นชื่ออะไร
พ่อเขาชื่อชื่อจริงชื่ออะไรนะพ่อเขาอะ
อ่าคาไอ
ค่ะ
คา
จานคาลิดอะไรมามัด
อาจารย์คาลิ
จานคาริ
มามัดอ่าจานคาลิดมามัดมาหมดอะไรสักอย่าง
ดมาเออ มามาเมมูดเนี่ย
มามุดเอออะไรสักอย่าง
มามูดอ๋อ
ตัวเองหันหน้ามาหน่อยว้าวสวัสดีครับ
<laughs>
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
ขจรศักดิ์นำตะคุ
ชื่อเล่นชื่ออะไร
ขจรศักดิ์
โจ้
ชื่อโจ
เนี่ยพ่อเขาคงจำได้เนี่ยลูกเขาตอนเล็ก
โจ้เหรอ อ๋อเขาเขา พ่อบอกว่า
เนี่ยเนี่ย
เขาตั้งชื่อว่าจิมมี่หรือโจ้อะครับ
โจ
จิม
ผม
จิมมี่โจ
มี่
ใช่ปะ
อ่าจิมมี่ไหม
จิมมี่ใช่
งั้นเต้ยมาถูกคนใช่ไหม
จิมมี่แมมูด
จิมมี่แม่หมู ชื่อชื่อจริง
อ่าจิมมี่มามูด
เนี่ยเนี่ยเนี่ยลูกเขาเปล่านี่ดู เนี่ยเนี่ยลูกเขา
โอ้
แล้วไหน
เขามีเก็บไว้หมดเลย
เนี่ยเนี่ยเก็บเอาไว้เนี่ยให้ดู
ตอนนี้อยากฝากอะไรถึงคุณพ่อไหม
บอกไม่ถูกเหมือนกัน
บอกไม่ถูกเหมือนกันแล้วเจอเขาได้ไหมครับ
ครับ ก็เจไดครับ
เจอได้ใช่ไหม
เจอได้ก็บอกว่าก็คิดถึงเหมือนกัน
เคยคิดถึงเขาไหม
บอก
ก็ก็เคยคิดถึงอยู่
เคยคิดถึงอยู่ใช่ไหมครับพี่
เพราะว่าก็ยังว่าแหละเนาะมันอยู่ไกลห่างกันแล้วก็ ความสัมพันธ์มันก็จะห่างกันไปหน่อยอะเนาะ
อ่าเข้าใจได้ครับผมเข้าใจได้
ใช่
แล้วคุณแม่เขาว่าไงคุณแม่เคยคุยกันเรื่องนี้ไหมครับ
แม่เคยบอกว่า
ตอนตอนนั้นเขาเคยติดต่อมา
ใช่
ใครติดต่อมา
เคยติดต่อมาหาแม่
พ่อพ่อเคยติดต่อมาหาแม่ที
อ๋อ
ประมาณกี่ปีประมาณ
ตอนนั้นพี่โจอายุเท่าไหร่
หลายปีแล้วนะ
อืม
หลายปีแล้ว ไม่พ่อเคยติดต่อมาอยู่
ประมาณสี่ห้าปีที่แล้วหรือเปล่า
หรอโอ้เขาแสดงเขาพยายามืตามเรื่อยๆเลยนะ
อ ม
เออจ้ะจ้ะเคย
ติดต่อหาเรื่อย
เห็นแม่บอกว่าเคยคุยโทรศัพท์โทรศัพท์กันอยู่
เคยเคยติดตาม
ๆอืม
อยู่ว่าว่าจะมาอยู่ว่าอย่างนี้ลูกสาว
อ่าแล้วโจล่ะ
มัน
เคยพูดให้ฟังนะ
โจรู้สึกยังไงมั่งตอนนี้
อืม
บอกไม่ถูกนะตกใจเหมือนกัน
ตกใจตกใจ
ใจ
ตลอด สามสิบ ปีที่ไร้ซึ่งความผูกพันระหว่างพ่อลูก แต่ก็ยังมีอัลบั้มรูปนี่แหละค่ะ ที่เก็บความทรงจำในอดีตไว้คอยเตือนใจพี่โจ้เสมอ ว่าเขาก็มีพ่อเหมือนใครๆนะคะ
นี่ไม่ไลท์ ไม่ถ่ายรายการ ไม่รายการอีกอันหนึ่งอะ
ก็อยู่ที่ตัวเนี่ย
อยู่กับเต้ย
โอเค จ้าคุณยายขอบคุณนะ
ตลกละ
สวัสดีคร
บ๊ายับายจ้าเดี๋ยวมาหาใหม่วันพาลูกชายเข้ามาหาเด้อ
บ เพราะวันพ่อวันพ่อเขามาหา
ครับ อ๋อโอเค
จ้า
หลงไปเบิด
อืม
ซิปไหล โอ้หีใหญ่เกินซิปเลยไหล
ขอดูหน่อยดิ อยากจะดูเหลือเกิน มันจะไงหมอกใด <laughs> อ่ะโอเควันนี้ก็
ไม่ให้ทำอะไรอ๋อพูดปิดจบ
happy happy เป็นที่ไป ภารกิจเรียบร้อย
ทำอะไร
เขาจะมาหยิกใส่เนี่ย
ก็เป็นเรื่องราวดีๆปลายทางแห่งความหวังวันนี้คือปาฏิหาริย์ในวันลอยกระทงนะจ๊ะ
ครับ
ปาฏิหาริย์ในวันที่พระจันทร์เต็มดวงหัวใจก็เต็มร้อยนะจ๊ะ
โอ้ยขนลุก
รอวันติดต่อมิสเตอร์จานได้นะจ๊ะ
จ้ะ
เจอเจอมิสเตอร์จานเมื่อไหร่เดี๋ยวจะพามาหาลูกชายนะครับอีกทีหนึ่ง
ปัญหาโอละพ่อตอนนี้คือคนที่ตามหาลูกกลับขาดการติดต่อไปซะเอง เพราะฉะนั้นต้องรอติดตามตอนต่อไปในวันที่พ่อเขาติดต่อกลับมานะคะ
มิสเตอร์จาน
What?
Yes yes มิสเตอร์จานเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะ
โอ้ โห I'm finally Where have you been? หายไปไหนมาพ่อใหญ่